สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันนะคะกับครูปิ๋มในนิทานที่มีชื่อว่า กุ๋งกิ๋งรักพ่อแม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะเด็กๆ เรื่องโดยคุณมนฤดีทองกลอย ภาพโดยคุณนุจจรี ธิเดชค่ะ กุ๋งกิ๋งตัวกลมยิ้มเก่ง สนุกครื้นเครง สดใสเริงร่า กุ๋งกิ๋งยิ้มกว้างตาหยี น่ารักแสนดี ช่างเจรจา ตื่นนอนตอนเช้าสดใส กุ๋งกิ๋งรีบไป อาบน้ำล้างหน้า แต่งตัวกินข้าวเองได้ ทำเองง่ายง่าย เสร็จทันเวลา หอมแก้มพ่อแม่ทุกวัน รักกันหอมกัน สุขสันต์หรรษา กอดพ่อกอดแม่ทุกวัน รักกันกอดกัน อบอุ่นนักหนา กุ๋งกิ๋งว่านอนสอนง่าย พ่อแม่ชื่นใจ ไม่ดุไม่ว่า กุ๋งกิ๋งไม่ดื้องอแง พูดกับพ่อแม่ ลงท้ายคะขา ตอนเย็นคุณพ่อเลิกงาน พอกลับถึงบ้าน กุ๋งกิ๋งคอยท่า เตรียมน้ำให้ดื่มชื่นใจ นวดแขน นวดไหล่ เหนื่อยไหมพ่อจ๋า วันหยุดช่วยแม่ทำงาน เช็ดโต๊ะกวาดบ้าน เก็บจานพับผ้า ช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยลิดใบ พรวนดินถอนหญ้า ชวนกันเข้าครัวทำอาหาร ผัดผักเปรี้ยวหวาน ต้มยำผัดคะน้า ไข่เจียวฝีมือหนูเอง แม่ชมว่าเก่งจริงๆ ลูกจ๋า กุ๋งกิ๋งป้อนแม่หนึ่งคำ ป้อนพ่อสองคำ อ้ำ อร่อยจริงหนา อิ่มท้อง อิ่มอก อิ่มใจ พ่อแม่ลูกได้กินข้าวพร้อมหน้า แม่วิ่งไล่จับจั๊กจี้กับกับ ฮีฮี พ่อเล่นเป็นม้า ฮ่าฮ่า หัวเราะดังลั่น วิ่งเล่นด้วยกัน สนุกเฮฮา ก่อนนอน กุ๋งกิ๋งยิ้มแต้ จูบแก้มพ่อแม่ แล้วนอนห่มผ้า พ่อเล่านิทานสนุกจัง กุ๋งกิ๋งชอบฟัง นิทานหรรษา อ้อมกอดแม่แสนอบอุ่น แขนพ่อนอนหนุน สบายนักหนา ครอบครัวกลมเกลียวรักใคร่ กุ๋งกิ๋งสุขใจ ลันลันลันลา นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งรักพ่อแม่ก็จบลงแล้วนะคะ คุณครูนะคะเชื่อว่าเด็กๆ ของคุณครูเนี่ยเป็นเด็กดีทุกคนเลยใช่ไหมคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ